อ่ะมาถึง คลิปนี้นะครับเป็น มิสเตอร์ เซเว่น นะครับตัวที่โปรโมชั่นอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม เป็นกีตาร์ สี่สิบเอ็ด นิ้วมาตรฐานนะครับ นะครับ คลิปเสียงคร่าวๆแล้วกันนะครับสนใจสอบถามได้เลยนะครับผมตอนนี้ตอนนี้ของใกล้จะหมดแล้วนะครับรีบๆหน่อยนะครับตัวรุ่นนี้นะครับ ครับ